เดี๋ยววันนี้ก่อนครับ ขันแค่พอตึงมือพอครับ อันนี้คือใส่เบาะแล้วจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือฝั่งคนขับ ด้านนี้นะครับ อันนี้คือด้านคนขับ อันนี้เบาะหลังคนขับ คนขับหนึ่งท่าน ผู้โดยสารหนึ่งท่าน ถ้าเกิดมีผู้โดยสารไปเพิ่ม ก็สามารถถอดได้ครับ คือตัวนี้ ออกมาตรงนี้เบาะมาเก็บตรงนี้ แล้วก็ ถอดนี้ออก หาที่เก็บครับ ตรงนี้ ก็สามารถที่จะเบาะโดยสารตั้งได้เหมือนกันครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดมีผู้โดยสารเพิ่มอีกคนนึงก็เอาออกเหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกัน โอเค